สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย ผมวิทย์สกายวอล์คเกอร์ครับ วันนี้เป็นไงเปลี่ยนมุมมองใช่ไหมมาอยู่ในบ้านเอาเตียงมาไว้ข้างล่างก็จะเป็น คอนเซปต์อะไรดีวะ Bear of Lie เตียงแห่งการหลอกลวง เป็นไงครับเพื่อนๆทุกคน นี่มันเป็นวันที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้ววะ12มั้งวันนี้12ธันวาคมมั้ง ไม่ได้ไลฟ์สดวันนี้วันเสาร์ไม่ได้ไลฟ์สด เพราะว่าเน็ตที่บ้านแม่งโดนตัด ปัญญาอ่อนมากเลยเน็ตที่บ้านโดนตัดเอ้ยไม่ใช่เว้ยวันนี้เป็นวันที่13เว้ยทุกท่าน นี่คือวันที่13เน็ตที่บ้านโดนตัดไอ้หาจ่ายไป900แม่งบอกให้จ่ายอีก800ปัญญาอ่อนชีพหาย เป็นไง คุณ จะเลิกกันได้หรือยัง จะหยุดกันได้หรือยังครับผมถามหน่อย คนเรานะผมบอกให้ คุณน่ะ ผมน่ะทำได้แค่เตือนคุณเวลาผมมาดูคลิปผมคุณได้แค่ความสบายใจคุณแค่ได้แค่ความรู้สึกแบบ ปลอบโยนน่ะ คุณอยากเลิกหรือเปล่าตัวคุณเองเท่านั้นแหละครับ ตัวคุณเอง มันเหมือนกับที่เขาชอบพูดว่าเราหว่านเมล็ดเช่นไรเราจะได้ผลเช่นนั้น เราอยากจะทำตัวเองให้เป็นแบบไหนเราก็ทำตัวเองให้เป็นแบบนั้น ผลของการกระทำมันมีทุกคนแหละครับผมจะบอกให้ ใครทุกคนนะผมบอกให้เวลาคุณติดพนันอ่ะคุณอยากจะเป็นคนที่ฝากหลักหมื่นไปได้หลักล้านทุกคน พอขึ้นถึงหลักล้านคุณก็คิดว่าคุณจะหยุดเล่นใช่ไหมแต่ความเป็นจริงอ่ะบางคนทำถึงแต่ก็ไม่หยุด เพราะว่าการพนันมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกครับ การพนันมันเล่นกับความโลภของคน ความโลภของคนมันไม่มีจุดสิ้นสุดได้แล้วอยากได้อีกได้มากอยากได้เพิ่ม เสียแล้ว ก็อยากจะเอาทุนคืนเพราะว่าทุกคนเราไม่อยากเสียเราต้องการอยากจะได้ทุนคืนเราอยากจะได้สิ่งอะไรก็ตามทำให้เรารู้สึกว่ากูได้คืนมาแล้วกูสะใจไว้เวฟมึงไอ้เหี้ยเวฟมึงต้องเจ๊ง เวฟมึงจะต้องดับนรกหมกไหม กูจะทำให้เวฟมึงแบบไม่มีข้าวกินอะไรแบบนี้ นั่นคือความฝันของเราทุกคนครับ แต่เวฟความฝันของมันน่ะมันไม่ใช่ความฝันหรอกเวฟมันมีความจริงอย่างหนึ่งมึงเข้ามาเดี๋ยวมึงก็หมด มึงมาอีกครั้งเดี๋ยวกูก็แดกมึงหมดนั่นแหละคือความจริงของเวฟแต่สำหรับเรามันคือความหวัง ความหวังครั้งสุดท้ายหรือความหวังหาอะไรสักอย่างของเราแหละ เราก็ไปเล่นเราก็เข้าไปยุ่งกับมัน มี FC ผมหลายคนมากที่เข้าไปกลับไปเล่นอีกแล้วก็ไปหวนอีกแล้วก็ไปโดนแล้วก็ทักมาหาผมแล้วก็ทักมาหาผมเยอะมากอ่ะ ผมอยากจะบอก จริงๆไม่ต้องบอกอะไรแล้วแหละเรารู้อยู่แล้วแหละทุกคนที่เข้าไปเล่นอ่ะคุณโดนแล้วมันต้องโดนอ่ะ คุณบอกโอ้ครั้งนี้ผมเข้าไปเจ็บเจ็บมากเลยพี่ผมอยากจะหยุด ไม่อยากจะโดนอีกแล้วแต่ก็เข้าไปแล้วไง พอคุณเข้าไปปุ๊บนี่ก็เป็นบทเรียนอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นบทเรียนอีกครั้งที่50ของคุณก็ได้ แล้วเป็นไงล่ะเชื่อหรือยังล่ะครับเชื่อผมไหมเวลาที่ผมพูดคุณเชื่อผมไหม เวลาคุณที่ไปหวนผมบอกให้ใครก็ตามที่ไม่เชื่อคุณไปหวนได้อีกเป็น100 ครั้งคุณไปหวนเถอะสุดท้ายคุณก็กลับมา คุณก็บอกว่าเป็นอย่างที่พี่พูดเลยหมดแล้วพี่ผมฝาก กะจะไปตามเงินแค่100 200คืนหมดอีกเป็นแสนมันก็เป็นแบบนั้นทุกคนครับมันเป็นแบบนั้นเสมอแหละ แล้วเมื่อไหร่คุณจะเชื่อผมสักทีครับ คุณคิดว่าสมัยก่อนเนี่ยผมโง่มากเลยมั้งผมแม่งอาจจะเป็นคนที่แทงอะไรก็ผิดมากเลยมั้งดูเขาไพ่ไม่เป็นดูนู่นดูนี่ผมจะบอกให้การพนันมันคือการเสี่ยงโชคเราไม่ต้องดูเขาไพ่เราไม่ต้องดูหาอะไรหรอกครับ ถ้าเราเป็นคนที่เล่นแบบดวงดีลงอะไรก็ถูกครับไม่ต้องดูเขาไพ่ เราไม่ต้องไปดูนู่นดูนี่หรอกการที่เราลงอะไรก็ไม่ถูกก็แสดงว่ามันโกงครับมันโกง การที่มันโกงเราลงอะไรก็ไม่ถูกหรอกครับ แล้วคนยิ่งคนเล่นสล็อตนะ คุณคิดว่า เวลาเล่นสล็อตน่ะมันอาจจะปล่อยให้คุณบ้างถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเล่นด้วยทุนน้อยหรือคุณทุนเท่าไหร่ก็ตามถ้ามันสล็อต scatter มันแตกให้คุณ 2-3 รอบนะต่อไปนี้คุณฝากอีกโดนอีกครับโดนอีกมันไม่มีทางเข้าต่อเนื่องต่อเนื่องให้คุณหรอกครับคุณลืมไม่ได้เถอะ อันนั้นน่ะคือคุณน่ะหลอกตัวเองครับฝันเฟื่อง ไม่มีสติ คนมีสติคือคนที่ต้องหยุดเล่นครับรู้อยู่แล้วอย่างเวลาคุณ เคยนึกไหมสมัยก่อนที่คุณจะเล่นหนักๆจะมีคนบอกว่า สล็อตถ้ามันแตกแล้วให้เปลี่ยนเกม ผมถามคุณแตกปุ๊บคุณเปลี่ยนเกมไหม ไม่เปลี่ยนครับ เพราะคนเล่นจริงๆน่ะมันไม่เปลี่ยนหรอกครับมันจะเล่นเกมเดียวจนแม่งหมดนั่นแหละ ถึงไม่หมดก็เหลือน้อยที่สุดคุณถึงจะไปเปลี่ยนเกมอื่นเล่นใช่ไหม มันเล่นกับความรู้สึกเรามันเล่นกับมันทำให้เราติดไปด้วยระหว่างที่เราเล่นนอกจากเราจะมีความเพลิดเพลินมันยังทำให้เราเสพติดไปด้วยในระยะทางของมันนะ จะได้หรือเสียเราก็จะเล่นของเราไปอย่างนั้นแหละซ้ำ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 ก็ไปเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าแม่งไม่ไหวแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเหลือน้อยที่สุดคุณถึงจะเปลี่ยนเกมพอเปลี่ยนเกมปุ๊บเหมือนเดิมเสียปุ๊บฝากใหม่มาเล่นเกมเดิม ใกล้หมดถึงไปเล่นเกมใหม่มันเป็นอย่างนั้น แล้วคนที่จะสามารถเปลี่ยนเกมไปได้เรื่อยๆนั่นคือคนที่แบบฝาก300เล่นเบ็ดละบาท เล่นเบ็ดละบาทแล้วก็เปลี่ยนเกมไปเรื่อยเปลี่ยนเกมไปเรื่อยนั่นคือคนทุนน้อยแต่สำหรับคนที่เล่นมาเยอะแล้วมันไม่มีอาการแบบนั้นหรอกมันจะมีอาการแค่อยากได้คืนอยากเล่นอยากเล่น ผมถามมาถ้าคุณเสียมาเป็นแสนคุณจะไปเล่นเบ็ดละบาทไหมคุณก็ไม่เล่นครับ และบาคาร่าเหมือนกันบาคาร่าก็เหมือนกันบาคาร่าเวลาตอนแรกอ่ะคุณฝากไป 3,000 ก็อาจจะเล่น bet นึง bet ละ500อาจจะฝากโบนัสไปอีก200เป็น bet ละ700ประมาณนั้น ได้บ้างเสียบ้างได้บ้างเสียบ้างแต่พอคุณได้กำไรมาแล้วสมมติว่าคุณได้กำไรมาคุณฝากไป 3,000 ก็ได้กำไรมาสัก 5,000 นะ กำไร 2,000 บวกกับทุนคุณเป็น 5,000 คุณจะเริ่มละ ทุนแม่งเยอะเลยเว้ยกูเล่นแม่งตาละพันเลยคราวนี้ตาละพันตาละพันก็อาจจะเป็นสัก ธรรมดา800โบนัสอีก200ตาละพัน ได้ตาหนึ่งตาที่2เสียตาที่3เสียตาที่4ได้กลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นพอตาไหนที่คุณทุ่มปุ๊บเรียบร้อยครับ โดน พอโดนแล้วเป็นไงครับ โดนแล้วกลับมายากนะถ้าเกิดคุณโดน2ตานี่กลับมายากแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้นเสมอเลยสำหรับคนเล่น สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับหยุดเล่น หยุดเล่น นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะทำถ้าคุณไม่หยุดเล่นนะโอ้โหชีวิตนี่ชิบหายผมบอกเลยชิบหายถ้าคุณไม่หยุดเล่นน่ะชีวิตคุณเนี่ยไปไหนไม่ได้หรอกครับไปต่อไม่ได้หรอก สำหรับวงการการพนันนะใครหยุดได้ก่อนคนนั้นชนะ ใครไม่แทงต่อคนนั้นรอด ไม่มีใครได้ดีกับการพนันและไม่มีใครใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันแบบไปได้เรื่อยๆกับการพนัน คนที่เล่นพนันไปด้วยใช้ชีวิตปกติควบคู่ไปด้วยคุณจะติดลบอยู่เสมอ คุณเชื่อผมเถอะคุณจะติดลบอย่างนี้ไปเรื่อยๆการที่เราทำอะไรระหว่างการพนันมันคือสิ่งที่ผิดเนี่ย กับการที่เราพยายามจะใช้ชีวิตธรรมดาให้มันรุ่งโรจน์มันไปกันไม่ได้อยู่แล้ว การพนันมันทำให้เราแบบไม่มีสติทำให้เราแบบ หลงผิดทำให้เราแบบไม่เป็นตัวเองทำให้เราไม่คิดเรื่องงานทำให้เราแบบหมกมุ่น การที่เราหมกมุ่นมากๆเราจะเอาสมองไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับสองอย่างมันหักล้าง มันเหมือนคุณอ่ะแม่งอยากกินไอติมแต่คุณไปยืนอยู่แม่งหน้าเตาผิงเงี้ยไอติมมันไม่อร่อยหรอกครับถ้าเราไปกินในอะไรที่อยู่ที่มันร้อนๆน่ะ กินไอติมกับไอเดียไอติมกับชาบูอย่างเงี้ย มันก็ต้องเลือกทีละอย่างต้องชาบูก่อนแล้วค่อยไอติมถ้าไอติมไปด้วยชาบูไปด้วยมันไม่มีความอร่อยหรอกครับ เหมือนกันครับการพนันก็เหมือนกัน ถ้าคุณยังหวังจะเอาจากมันนะ ชีวิตคุณไปต่อไม่ได้หรอกครับน้องคุณเชื่อผมเถอะ หยุดเล่นเท่านั้นคือทางออก พยายามหยุดให้ได้ครับ นี่มันจะปีใหม่แล้วนะคุณไม่อยากเป็นคนใหม่เหรอวะปีที่แล้วผมก็พูดแบบนี้คุณไม่อยากลองเป็นคนใหม่ดูบ้างเหรอคุณไม่อยากลอง เสี่ยงกับโชคชะตาในเมื่อการพนันมันไม่ตอบโจทย์คุณอ่ะ ทำไมทุกครั้งที่คุณมีปัญหาคุณต้องนึกถึงว่าเว็บพนัน เป็นทางเดียวจะทำให้คุณ ใช้หนี้ได้เป็นทางเดียวที่ทำให้คุณหลุดพ้นได้แต่ในเมื่อคุณไปเล่นแล้วคุณต้องหมด พอคุณหมดปุ๊บคุณก็ต้องมาหายืมมาหาวิธีอื่นใช้หนี้ เว็บพนันน่ะคุณตาสว่างนะครับตาสว่างแบบดึง มันไม่ได้ทำให้คุณได้เงินหรอกครับ เว็บพนันมันคือที่ที่รอเอาเงินคุณ มันไม่ใช่ที่ที่ทำให้คุณมีเงินไปใช้หนี้มันไม่ใช่ที่ที่ทำให้คุณเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยได้ ทุกครั้งที่คุณบวก นั่นก็หมายความว่าที่ผ่านมาคุณเสีย เว็บพนันมันหลอกลวงครับมันหลอกลวง ตาสว่างเนี่ยครับเพื่อนๆปีใหม่แล้วครับปี69เนี่ยคุณหยุดได้แล้วคุณเชื่อผมเถอะหยุดเถอะหยุดแม่งแต่วันนี้คุณอย่าไปหาเหตุผลอะไรมั่วซั่วไปหมดเอาแค่ตอนนี้อ่ะถ้าคุณหยุดได้วันนี้นะวันพรุ่งนี้คุณไม่ต้องเสียเพิ่ม ไปของคุณเรื่อยๆแบบนี้ อะไรที่พลาดไปแล้วช่างแม่มัน ปล่อยมันไป มันจะผ่านปีใหม่แล้วครับปล่อยมันไปปล่อยมันไป เอาชีวิตเราจากนี้ให้มันรอดค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันอาจจะหาได้ไม่พอช่างมัน มันอาจจะได้ไม่เท่ากับหนี้ที่ต้องจ่ายช่างแม่มัน แต่เราไม่ต้องไปเสียเพิ่ม เราไม่ต้องไปหงุดหงิดเราไม่ต้องไปโมโหแบบลงปุ๊บไอ้ห่าเอาอีกแล้ว กูทำอะไรอีกแล้ววะกูปวดหัวกูอยากได้ทุนคืนเอา ไม่ต้อง ถ้าคุณไม่ฝากเรื่องพวกนี้จะไม่เกิดคุณเชื่อผมเถอะ เป็นคนใหม่ครับเป็นคนที่ดีกว่านี้ ยังไงก็เริ่มตั้งแต่วันนี้แหละครับถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้คุณจะไปเริ่มวันไหนไม่ต้องรอให้เงินหมดไม่ต้องรอให้ก้อนสุดท้ายหมดนะเริ่มละเชื่อเถอะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองเพื่อนๆนะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองเดี๋ยวผมเตือนเป็นคลิปสั้นๆละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไลฟ์สดให้พวกคุณฟังละกัน สิ้นเดือนแล้วครับ ธันวาจะหมดแล้ว68จะหายไปแล้วก็จะ69แล้วนะ เอาหน่า ลองสู้ ในรูปแบบที่ถูกต้องดูลองทิ้งเว็บพนันให้หายไปจากเราดูครับ เดี๋ยวมันก็ดีเองนะ หวังดีกับทุกคนนะครับผมเชื่อทุกคนทำได้หมดแหละ พยายามนะครับเพื่อนๆสู้ๆไปนะบ๊ายบายเตือนสั้นๆแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย